มีใครเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ขับถ่ายยากไม่ขับถ่ายค่ะ รวมถึงปัญหานอนไม่หลับด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเรานะคะ ขาดสมดุลจุลินทรีย์ค่ะ ทางออกของการแก้ปัญหาค่ะ ก็เติมจุลินทรีย์ดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ บี พี เอช พี ค่ะ ช่วยได้นะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูด้วยผลิตภัณฑ์โปรตีนค่ะ โปรตีนแคปซูลค่ะ ก็ทำให้สมดุลนะคะของจุลินทรีย์กลับมาฟื้นฟูได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ เพราะได้กำจัดพวกแบคทีเรียออกไปเนี่ย ก็คือทำให้การย่อยการดูดซึมดีนะคะ เราก็จะกลับมาขับถ่ายดีและขับถ่ายปกตินั่นเองค่ะ และสิ่งที่เป็นแต้มต่อนะคะ ก็คือผิวพรรณผิวหน้าเราก็จะดีด้วยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ใครสนใจนะคะพรีไบโอติกนะคะ โปรตีน แล้วก็ บี พี เอช พี พิมพ์ว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มจากการซ่อมแซมเซลล์ที่ดีค่ะ และเริ่มจากการนอนหลับดีนั่นเองค่ะ เจอกันค่ะ